สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้ก็มาสรุป3ตัวบน2ตัวบนให้นะครับสรุปทั้งช่องนะครับสำหรับ3ตัวบน2ตัวบนนะครับก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปใดๆทั้งสิ้นนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใครติดตามและแชร์ ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ สูตรเด่นบนงวดนี้แอดอาจจะลงให้ไม่ทันเนาะ แต่ก็นำสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาสรุปให้แล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับสูตรเด่นบนนะ ก็มีเข้าหลายสูตรอยู่นะครับ ถ้ามีเวลาพอนะช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับ ก็คิดว่า น่าจะ โอเคนะครับสำหรับสูตร110หน่วยนะครับใช้ คัดสรรสูตรที่ เดินดีๆมาให้นะครับ คัดเป็นพิเศษนะครับสำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ถ้ามาก็น่าจะปังๆกัน หลักร้อย2สูตรนะเทียบชนนะครับงวดนี้ หลักร้อย เดินแล้ว19งวดนะงวดนี้เป็นงวดที่20จะมาไหม นะครับ แสงอาจจะลิบหลีนิดนึงนะต้องขออภัย ก็ให้ดูตัวชนเลยแล้วกันนะครับ หลักร้อยชนที่เลข359นะครับ359เนาะ หลักร้อย2สูตร เดินพอๆกันส่วนหลัก10นะครับ หลัก10นะ หลัก10ชนที่8ที่2ที่3นะครับ8 2 3นะสำหรับหลัก10นะ2สูตรนะเดิน27งวดเท่าๆกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยชน3ตัวนะ791นะครับ791สำหรับหลักหน่วยนะ ทีนี้ก็ จับชุด3ตัวบนนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ3ตัวบนนะ387 337 527 987 937นะครับก็จะเรียงหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน2ตัวบนนะ สูบใกล้ๆ2ตัวบนตรงๆก็จะมี87 27 37 89 29 39นะครับ81 21 31นะ แล้วก็ คลิปก่อนๆนี้ก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับย้อนหลังดูว่ามีอะไรที่ชนกับสูตรนี้บ้างไหมนะครับ ส่วนตัวเลข ก่อนหน้านี้นะที่แอดจับไว้นะครับสูตรเก่าๆก็จะชนอยู่ที่337นะครับ337ที่ชนนะ ชุดนี้น่าสนใจนะครับชุดนี้น่าสนใจ น่าสนใจมากนะครับแต่จะมาหรือไม่นั้นก็ต้องลุ้นกันนะครับ แต่แอด ที่ชอบนะที่ชอบที่แต้มสี สีเขียวๆนี้ให้ก็จะมีอยู่4ชุดนะที่ชอบนะเป็นเลขลงท้ายด้วย ชุดเดิมนะ337 537นะที่ชอบแล้วก็937นะครับ แล้วก็387นะ หรือถ้าใคร จะเป็นตัวกลับก็837ได้นะ คือให้นำไปหาลอตเตอรี่อาจจะมา3ตัวท้ายหรือ3ตัวหน้าก็ได้นะครับ ลองดูนะครับแต่ว่าเราคำนวณ3ตัวบนนะ ก็บางทีอาจจะได้3ตัวล่างก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับหรือใครชอบนอกเหนือจากนี้นะครับที่ จะเป็น1ไหมหลักหน่วยนะครับ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ531อย่างเงี้ยนะครับ หรือ ก็จะเป็น331อย่างเงี้ยนะ1หลักหน่วย7กับ1ก็น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบ ก็สรุปให้ประมาณนี้นะเน้นไปที่37แล้วกันนะครับชนกับสูตร ก่อนหน้านี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนำไปใช้งานนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ